สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา เป็นฉบับวันศุกร์ที่ 14 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 นะครับ วันนี้คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าคนบาปที่ชื่อทักษิณชินวัตร เนื้อหาใจความเริ่มต้น อย่างที่เคยเขียนเอาไว้นะครับ ว่าความชั่วความเลวของทักษิณชินวัตรที่ได้ก่อเวรกรรมเอาไว้ ในช่วงระหว่างปี 2544 จนถึงปี 2549 ในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลพรรคไทยรักไทยเนี่ย ช่วงเวลาขนาดนั้นถ้าเกิดว่าหยิบเอามาเขียน หยิบเอามาเล่าให้ฟังเนี่ย7 วัน 7 คืนไม่จบครับ ยุคที่ทักษิณชินวัตรครองเมืองต้องถือว่าเป็นยุคที่ตำรวจเนี่ยเรืองอำนาจมากที่สุด ทักษิณในฐานะที่เป็นตำรวจเก่า เข้าไปกุมอำนาจเบ็ดเสร็จในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ใช้ตำรวจเป็นฐานในการกระชับอำนาจของตนเอง ชนิดที่ว่าภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยเนี่ยทำไม่ได้ ซึ่งเป็นคำขวัญของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมตำรวจผู้ทรงอำนาจในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งทักษิณเนี่ยมักจะนำมากล่าวอ้างเพื่อปลุกเร้าตำรวจอยู่เสมอๆนะครับ ถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับ ในช่วงทำสงครามปราบยาเสพติด ระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2546 เนี่ย ทักษิณชินวัตรใช้คำขวัญของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ที่ว่านี่แหละครับมาปลุกเร้าตำรวจ ปรากฏว่าแค่ 3 เดือนของการดำเนินนโยบายนี้ภายใต้การสั่งการของทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี เชื่อไหมครับ มีผู้ที่ต้องสังเวยชีวิตจากคดีฆาตกรรมถึง 2,819 ศพด้วยกัน ในจำนวนนี้เนี่ยพบว่ามีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและถูกเจ้าหน้าที่ วิสามัญฆาตกรรมไปถึง 1,370 ศพนะครับ การทำสงครามปราบปรามยาเสพติด ตามนโยบายของทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น องค์กรหลายองค์กรทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยต่างก็เห็นว่าเป็นนโยบายที่ส่งเสริมการใช้ความรุนแรงและก็ละเมิด สิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากรวมทั้งผู้หญิงและเด็กถูกวิสามัญฆาตกรรมหรือว่าถูกฆ่าตัดตอนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผลการศึกษาสอบสวนเรื่องปัญหาและผลกระทบการดำเนินนโยบาย ประกาศสงครามขั้นแตกหักเพื่อเอาชนะยาเสพติด ซึ่งเป็นผลการศึกษาโดยคณะกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาในขณะนั้น มีอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเป็นประธาน ผลการศึกษาเนี่ยนะครับสรุปว่าการสั่งการก็ตามการมอบหมายก็ตามและก็การชี้แจงนโยบายของรัฐบาลทักษิณชินวัตรก็ตาม จะมีลักษณะของการชี้นำ การปลุกเร้าและก็การกดดันให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยต้องใช้ความรุนแรงนอกระบบกฎหมายเข้าไปจัดการกับปัญหา อีกทั้งยังมีการใช้วาทกรรมและพิธีกรรมที่ยั่วยุให้เกิดการใช้ความรุนแรงขึ้นมา วาทกรรมที่ทักษิณชินวัตรใช้ปลุกเร้านอกจากภายใต้พระอาทิตย์ดวงนี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้แล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายวาทกรรมนะครับอย่างเช่นการทำงานหนักของท่าน3 เดือนถ้าจะมีผู้ค้ายาตายไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติ หรืออย่างเช่นบางทีถูกยิงตายแล้วเนี่ยต้องถูกยึดทรัพย์ด้วยผมคิดว่าเราต้องเหี้ยมพอๆกัน หรืออย่างเช่นที่อยู่ของขบวนการค้ายาเสพติดมีอยู่แค่2ที่เท่านั้นแหละครับ คือถ้าเกิดไม่ไปคุกก็ไปวัดอย่างนี้เป็นต้น การทำสงครามปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของทักษิณชินวัตรอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ย คณะกรรมการตรวจสอบอิสระทุกคณะที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาสอบสวนภายหลังจากที่ทักษิณชินวัตรพ้นจากอำนาจไปแล้ว สรุปตรงกันเลยนะครับว่าเป็นการก่ออาชญากรรมร้ายแรงตามกฎหมายระหว่างประเทศคือเข้าข่ายความผิดการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ซึ่งเป็นความผิดอาชญากรรมร้ายแรงตามกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศหลายฉบับด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศที่บทบัญญัติของธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยมีสถานะเป็นกฎหมายบังคับเด็ดขาด เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับ เมื่อเราไปดูรายงานการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชนจากนโยบายดังกล่าวของทักษิณชินวัตร ซึ่งมีการศึกษาวิจัยโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์นนทวัฒน์ ณวตระกูลพิสุทธิ์เป็นหัวหน้าโครงการ แล้วก็มีศาสตราจารย์บรรเจิดสิงคเนติเป็นที่ปรึกษาโครงการมีการนำเสนอต่อสำนักคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2558 สรุปเอาไว้อย่างนี้ครับ สรุปว่าการดำเนินนโยบายในการประกาศสงครามต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดของรัฐบาลที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก่อให้เกิดการโจมตี และก็การสูญเสียกับประชากรพลเรือนในวงกว้างอย่างเป็นระบบและเป็นขั้นเป็นตอน มีลักษณะเป็นการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติทั้งในลักษณะของการฆ่าคนตายโดยเจตนา และก็ในลักษณะของการบังคับบุคคลให้สูญหายตามนัยยะและเจตนารมณ์แห่งธรรมนูญกรุงโรมว่าโดยศาลอาญาระหว่างประเทศอย่างแท้จริง แล้วอีกประการหนึ่ง นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรในฐานะที่เป็นผู้กำกับนโยบายและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติตามนโยบายนี้เนี่ยขาดความชัดเจนนะครับ โดยใช้ความรุนแรงและไม่คำนึงถึงหลักนิติรัฐรวมทั้งการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชากรพลเรือนอันเป็นสาเหตุที่นำมาซึ่งการสูญเสียต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สินของผู้เสียหายที่เป็นประชากร พลเรือนอย่างรุนแรงและอย่างกว้างขวาง ผลสรุปของคณะทำการศึกษาวิจัยชุดนี้ที่นำเสนอต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็คือว่า ทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับ จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อการก่ออาชญากรรมร้ายแรงในครั้งนี้ รับผิดชอบจากการกำหนดและการดำเนินนโยบายในฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติซึ่งเป็นการก่ออาชญากรรมร้ายแรงระหว่างประเทศไม่ใช่เพียงแค่การกระทำความผิด อาชญาสามัญทั่วไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายภายในของประเทศไทยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับก็ตรงที่ว่าแม้ประเทศไทยเราจะได้ลงนามรับรองธรรมนูญกรุงโรม ว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศตั้งแต่วันที่2เดือนตุลาคม 2543 แล้วก็ตาม แต่ประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้สัตยาบันหรือให้ความยินยอมแก่ธรรมนูญกรุงโรมอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ดังนั้นประเทศไทยจึงยังไม่มีความผูกพันที่จะต้องปฏิบัติตามธรรมนูญกรุงโรม และยังไม่อยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นตามธรรมนูญกรุงโรมแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้แหละครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยถึงได้ลอยนวลอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ยังไงล่ะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปยื่นฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศเพื่อเอาผิดกับทักษิณในข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติยังเอาผิดไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ให้สัตยาบันยอมรับธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศยังไงล่ะครับ แต่เมื่อตามไปดูต่อเนี่ยว่าทำไม ประเทศไทยถึงยังไม่ได้ให้สัตยาบัน ปรากฏว่าในปีพุทธศักราช 2543 สมัยรัฐบาลของนายชวนหลีกภัยซึ่งมี สุรินทร์พิศสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย รัฐบาลในขณะนั้นได้ดำเนินการมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเสนอให้สภาเนี่ยอนุมัติแล้วนะครับ แต่ด้วยเหตุที่รัฐบาลของนายชวนเนี่ยต้องพ้นวาระไปซะก่อนจึงทำให้เรื่องนี้พลอยค้างคาอยู่ในสภาตามไปด้วย ในปีพุทธศักราช 2544 หลังจากที่พรรคไทยรักไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลโดยมีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่ารัฐบาลของทักษิณนี่แหละครับสั่งยกเลิกไม่เสนอเรื่องนี้ ให้สภารับรองด้วยข้ออ้างที่ว่าประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ อันอาจจะมีผลกระทบทั้งที่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขล้วนให้สัตยาบันต่อธรรมนูญกรุงโรมว่าโดยศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศสวีเดน ประเทศเดนมาร์ก ประเทศญี่ปุ่นหรือแม้แต่กระทั่งประเทศกัมพูชาก็ตาม จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกินและก็น่าเสียดายมากๆนะครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราได้ให้สัตยาบันต่อธรรมนูญกรุงโรมว่าโดยศาลอาญาระหว่างประเทศถ้าเกิดว่า เราให้สัตยาบันแล้วเนี่ยวันนี้ ทักษิณชินวัตรฆาตกรผู้ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ อาจจะติดคุกหัวโตไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปนอนรอความตายอยู่ในคุกแล้วก็เป็นไปได้นะครับน่าเสียดายครับ